ต้องบอกนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสวยงามด้านทรัพยากรธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะ
ค่ะ ค่ะ
จึงไม่แปลกที่หลายครั้งเนี่ย ทีมภาพยนตร์กองถ่ายภาพยนตร์ฮอลลีวูดต่างๆก็มาถ่ายทำในบ้านเราด้วยนะครับโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพร้อมต้อนรับกองถ่ายภาพยนตร์จากทั่วโลกเพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยว
ค่ะ
สำหรับอุตสาหกรรมการถ่ายภาพยนตร์นะครับแบ่งออกเป็น 2 มิติ ได้แก่มิติอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ด้านการผลิตเนื้อหา ที่เรียกว่าอุตสาหกรรมคอนเทนต์เป็นหนึ่งใน 15 อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่มีศักยภาพเติบโตสูงสุดกำลังถูกผลักดันให้เติบโต แล้วก็ยกระดับก้าวสู่ระดับสากลนะครับที่ผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้มีการเปิดรับผู้ประกอบการด้านภาพยนตร์ เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยผ่านการนำเสนอสินค้าและก็บริการด้านการท่องเที่ยว ผ่านมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือว่า 5F นะครับก็คือ Food Festival Film Fight แล้วก็แฟชั่นนะครับโดยการถ่ายทำภาพยนตร์ของผู้ประกอบการภาพยนตร์ต่างชาติ ยังนับเป็นการวางมาตรการที่เป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลรวมถึงได้มีการส่งเสริมการสร้างอัตลักษณ์ที่ชัดเจนในความเป็นไทย แล้วก็ส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของประเทศไทยด้วย
ของแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็มาในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งจะมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันที่ 24 ถึง 30 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะนำเสนอในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะคะสถานที่พักผ่อนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีเองนะคะก็ได้รับ การติดต่อจากบริษัทที่ถ่ายทำ ภาพยนตร์นะคะซึ่งก็ยกกองมาเป็นเดือนๆนะคะแล้วก็มากันเป็นร้อยคนอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ตัวนักแสดงนะคะหรือตัวประกอบเนี่ยก็เป็นคนชาวบ้านในพื้นที่ก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับคนในพื้นที่ได้
สำหรับอุตสาหกรรมการสร้างภาพยนตร์นะครับนับเป็นกลไกสำคัญในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในเวทีโลก สามารถสร้างการเติบโตไปยังอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่อง ด้วยการสอดแทรก DNA ความเป็นไทย ผ่านวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่ เช่นวัตถุดิบอาหารสมุนไพร ศิลปะการต่อสู้ เทศกาลของท้องถิ่น การเฉลิมฉลองนวัตกรรมงานออกแบบ ที่สอดคล้องกับการเดินทางที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย
การท่องเที่ยวหรืออุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่จะมาถ่ายภาพยนตร์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรามีพื้นที่เยอะแยะที่ให้ถ่ายภาพยนตร์แม้ในทุกอำเภอเลยนะคะดูได้เลยในเว็บไซต์ของททท.นะคะว่าเรามีสถานที่ตั้งแต่ภูเขาแม่น้ำทะเลอาหารป่ามีหมดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพยนตร์ใดที่จะถ่ายในแง่ใดเรื่องใดดูในเว็บไซต์ของททท.ได้เลยนะคะ
สำหรับการสื่อสารการท่องเที่ยวผ่านซอฟต์พาวเวอร์ถือว่าเป็นแบรนด์ประจำชาติไทย ในแบบที่ต้องการนำเสนอสู่ระดับสากลอย่างละมุนละม่อม เป็นไปตามกระบวนการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
นี่สงขลาบ้านเราก็สวยงามนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่ากองถ่ายภาพยนตร์ประเทศไหนได้ยินสนใจ
สนใจ <laughs> ค่ะ
มาสงขลาบ้านเราบ้างนะครับ
ค่ะแต่